บล็อกสี่หุนนะคะ
แบตหนึ่งก้อนนะใช้ได้ถึง สามร้อยห้าสิบครั้งนะในการถอดน็อต
สามร้อยห้าสิบครั้ง
ยี่สิบสองมิล
ยี่สิบสองมิล
สวัสดีครับครับผมแฮมจากเพจ
สวัสดีค่ะ
Puma Thailand ครับ
ปาค่ะ จากเพจ PUMA ไทยแลนด์เหมือนกันสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่ปาวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับเป็นตัวท็อปอีกตัวห่นึ่งของแบรนด์
ใช
PUMA Power Tool นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น พี เอ็ม สองสามสาม บี แอล นะครับเป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับไร้แปรงถ่านนะฮะอ่าเป็นรุ่นสี่หุน
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ โอเคแพ็กเกจนะครับรูปลักษณ์สวยงามนะครับกล่องสีน้ำเงินเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Puma อยู่แล้วนะครับกล่องนะครับเป็นแบบ
ใช่
บี เอ็ม ซี Pack
ถูก
บี เอ็ม ซี Pack ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็แข็งแรงต่างหากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ปาอ่า
โอเคได้ค่ะ มาเปิดกล่องดูกันเลย
ครับ
ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยตัวเครื่องมือ
อ่ะแน่นอน
บล็อกของเรา
นะครับพระเอกนะจ๊ะ
พร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะคะ อีกหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนนะครับ
แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ charger หนึ่งตัว
โอเค
คู่มือนะคะ คู่มือก็จะเป็นสองภาษาเลย มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย
โอเค
พร้อมกับใบรับประกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องมือกันก่อนเลย
โอเคลุย
ดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน
ครับ
ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ PUMA อยู่แล้ว พร้อมกับปั๊มนูนโลโก้สีขาวอย่างนี้นะคะ
ครับ
ส่วนตัวที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยอย่างสวิตช์แล้วก็ตัวปรับซ้ายขวาแบตเตอรี่ตรงนี้จะออกแบบเป็นสีเหลืองง่ายในการมองเห็นนะคะ
อ่าครับผม ครับ
แล้วก็นี่ด้ามจับที่มียางมี soft grip เนาะสามารถทำให้จับกระชับมือไม่ลื่นเวลาใช้งาน
อ่าแน่นอนครับ
ส่วนหัวนะคะจะเป็นสีดำด้านเลยเป็นอลูมิเนียมอลลอย
ครับ
น้ำหนักเบาทน แล้วก็กระจายความร้อนได้ดี
ทน แน่นอนครับผม
อ่ะ ตัวมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็น brushless motor
อ่า
อ่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้สูงสุดถึงสามระดับดูอยู่
ปุ่มแรกเป็นสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรอ่า
ใช่ระดับแรกอ่าสองร้อยสามสิบ
ครับ
พอมาถึงระดับที่สองก็จะสูงสุดสองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะคะ
ครับ
แล้วก็ระดับที่สามสูงสุดสามร้อยสามสิบนิวตันเมตร
อืม
รอบการทำงานนะคะจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะคะ
โอ้
ตัว beat per minute นะคะจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย ครั้งต่อนาทีเลย ซึ่งก็ถือว่าสูงมากกระแทกเร็วมาก
ครับ เร็วแรงรอบจัดมากเลยนะครับตัวนี้โอเคพี่ปาและแบตหนึ่งก้อนเนี่ยปกติมันใช้งานได้นานไหมฮะ
โอเค ใช่ แบตหนึ่งก้อนนะคะ
อืม
ขันและถอดสกรูน็อตขนาด ยี่สิบสอง มิลเนี่ย
อืม
ได้ สามร้อยห้าสิบ ครั้ง ส่วนต่อมานะคะ ที่บอกว่าเป็น Double Protection
protection
Double Protection ตัวนี้เนี่ยมีทั้งตัวสินค้าและตัวแบตเตอรี่
ครับ
คือตัวเครื่องและตัวแบตนะคะ โดยจะทำงานเมื่อเครื่องเนี่ยทำงานที่มีโหลดจัดเกินไปเนี่ยมันจะตัดทันที
อืม อารมณ์เหมือนแบบ safety first อะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อ
ใช่ เพื่อป้องกันให้เครื่ เนี่ยมันสามารถมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน
เอานานมากขึ้น
ไม่ใช่ทำงานหนักเกินไป แล้วก็สำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมไอออน
ครับ
อ่าความจุ สี่ แอมป์อาวร์ นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมี protection ตรงนี้
มียางใช่ไหมปลา
มียาง คือสำหรับการกระแทกเวลาที่แบตตกอะไรอย่างเงี้ย
เวลา ก็มันจะ
อ่า มันก็จะช่วย save
ซับเบื้องต้นอ่าอู้
ช่วย save แบตเราไว้
รบกวนกดขอฟังเสียงการใช้งานนิดนึงก็เป็นยังไงนะฮะ
อ่าฟังเสียงเนาะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละระดับกันนะคะเริ่มกันที่แบบระดับหนึ่งก่อน
ครับ
นี่ระดับหนึ่ง
อ่า
เสียงก็จะ soft ๆเพราะว่ามันมีแบบ
flow
soft start ด้วยนะ อ่า ต่อมาเป็นระดับสองนะคะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่าระดับสองนะฮะ
อ่า มันจะแรงขึ้นมาหน่อย
อื
เสียงแรงขึ้นมาหน่อย
มครับ
อ่า แล้วก็ระดับสามสูงสุด นี่แรงแบบนี้เลย
โอ้โห
อ่า นี่เป็นข้อดีของเจ้าอ่า Impact Wrench ตัวนี้ที่เป็น brushless ค่ะ
ที่สำคัญไอ้บล็อกไร้สายตัวนี้พี่ปาเหมาะกับใครครับ
อืม บล็อกไร้สายตัวนี้มันเหมาะกับงาน automotive หรือพวกงานอู่
อืม อ่ามันชัดเจนของมันอยู่แล้ว
อ่า มันชัดเจนเลย
นะครับ
คือมันเอาไว้ถอดล้อถอดอะไรเงี้ย
อืม
คือความสะดวกก็คือมันแบบพกพาง่ายอ่ะ
ไปตรงไหนก็ได้จะไปแบบซ่อกไหนก็สบายไม่ต้องลากสายมาให้แบบ
ใช ถูกต้อง
ลังนะครับอ่ามันชัดเจนของมันอยู่แล้วแหละ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอันนี้คือข้อดีของเจ้าตัวนี้เลย
นะฮะ โอเคทางนั้นผมก็ขอฝากนะครับบล็อกไร้สายสี่หุ่นตัวนี้นะครับรุ่น
ค่ะ
PM สอง สาม สาม BL ไว้ด้วยแล้วก็จะมี label นะครับตรงนี้จะมีเลข serial number ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปกรอกในแอปพลิเคชันทีมนะเพื่อรับประกันหนึ่งปีนะครับแล้วในแอปพลิเคชันทีมเนี่ยยังมีกิจกรรมมากมายร่วมสนุกกันเผื่อมีของเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคุณติดมือไปด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วถ้ามีคำถามหรือสงสัยเนี่ยก็ฝากคำถามเนี่ยไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือใครอยากเห็นตัวจริงก็มาที่โชว์รูมธีรวัฒน์ที่วรจักรนะครับจะมีสินค้า
ค่ะ อืม
PUMA Power Tool มากมายให้ท่านแบบได้เห็นตัวจริง
อืมค่ะ
กันเลยนะครับแล้วถ้าใครอยากเห็นสินค้าเพิ่มเติมทางออนไลน์เนี่ยก็เจอกันที่เพจ PUMA to Thailand นะครับหรือทางเว็บไซต์ puma thailand dot com ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากช่อง YouTube ธีรวัฒน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกับพวกเราสองคนในคลิปต่อไปนะครับนี่เราสองคนลาไปก่อนนะครับแฮมแล้วก็พี่ปาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ